ครับผม
โอ้
ครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบพี่มาเอง
สวัสดี ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผม
ผมสวัสดีครับ
ครับผม
ปาโต้ปาโต้
เออ เออ
สามแปดหกเลขฝันแดงจึงครึ่ง
เป็นยังไงมัน แดงจึงคือว่าพากันสนใจว่าพี่น้อง เอฟ ซี อาเซียนบุรีรัมย์
โอ้
มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
ซี เอฟ ซี ว่าเป็นตัวเก่านะครับผมก็ว่าอยู่ไอ้เทวดาเพิ่น
อืม
เพิ่นให้นี่เพิ่นไอ้บ่ให้ตัวตรงผมบอกว่า
อ่า
งวดงวดนั่นเพิ่นให้สามแปดห้าเลขมันออกห้าแปดสามนะครับ
แมนครับ
อืม
วันนี้งวดนี้ผมก็บอกอยู่ตัวเนาะพี่พี่มหาเฮงเนาะผมบอกว่า
แมนแมน
<laughs>
เพิ่นให้สามแปดหก
เออ
แล้วก็กลับเอา
เออ
หกแปดสามผมว่าเลขแปดสามมันจะมาตัวเก่าอยู่ตีผมก็ว่า
<laughs> เออ
เออ แปดสามเอาเลยคักแน่อีหลี
เทวดาให้แดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง
อืม
อืมกันกันให้
ว่าเทวดาเพิ่นเทวดาเพิ่น แบบอยากให้ผมสร้างเจดีย์ซอยหลวงพ่อให้แล้วนะเพิ่นก็เลยมาเขียนให้ตัว้แดงๆครับผม
โอ โอ
อืม้
ยสิพ่ออีกบ่น้อ
แม่นหลวงปู่สิให้อีกว่าเนาะปู่เนี่ยเนาะ
ก็คือว่าตัวเก่านี่ล่ะ
เนาะแล้วก็เลขหลักอ่ะ
ก็ยอดว่า ยอดว่าตัวเก้า เอฟ ซี ผมไก่
เออ
เอฟ ซี ฟันไปเก้าสามหกสามห้าสามคุณอ่ะผม
อื
อ่า
ผมพอได้
ม
ก้าว่าไอ้แปดสามมันออกไปแล้วนะครับผมก็เลย
ครับผม
เอ้ย
แต่ว่าเกือบเกือบแตกสามตัวด้วยนี่
ว่าผมนี่ เน้นให้สัก ครับผม
เกือบแตกสามตัวแมน
เน้นสามให้ หน่วยรักหน่วยคุณอ่ะผมอ่ะ
เออ
โอ้ยตายตายตาย
อืมอืม
ผมเน้นอยู่ในกลุ่ม
เด่น ลักลักลักลอยนะ
ให้สามฟันสามลาง
โอ
โอ้ย้
ลักลอยก็ให้สองให้หกให้สามสองสามห้าก็มีเด้อเบิ่งดีๆของเส้นบุรีรัมย์น่ะ
อ่า
เพิ่นให้ทางช่องอยู่โค้งสุดท้ายก่อนที่สิว่าเว้าถึงเลขเทวดาเนาะ
เออสองสามห้า
สองสามห้านะเส้นบุรีรัมย์
ผมให้สองสามห้าครับผม
อ่า
จ้า
เกือบมันแตกสามตัว
ก็ ก็ทั้งบนทั้งล่างแล้วพี่น้องเนอะเลขฝันกับแดงจึงคืนกับ
อ่ะ
สามแปดหก
สามแปดหกแม่นอันนี้เพิ่นย้ำ
อ่า ซับไปซับมาอย่างเพิ่นว่า
เอฟ ซี ล้อเลขฝันนะครับอ่าเพราะเดี๋ยวผมจะไปขอเทวดาอีกอยู่
โอ
อ่า
เทวดาอีกอ้ยู่
ยเอา
ล่อเลขฝันประกอบเลขสูตรเนาะคันมันหามันตรงกันเนาะ
เอา
ครับผม
โอ
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นจิซอยให้ผม
้
บอก เอฟ ซี ทุกคนให้ที่ได้ร่วมสมทบสร้าง
อ่า
ไอ้เจดีย์ร่วมกัน เฮ็ดบุญร่วมกันนะครับ
โอ
โอ้ครับผม
้ สร้างเจดีย์บ่ไอเส้นบุรีรัมย์อยู่อยู่ไหนคะนี่
สร้างสถูปเจสร้างสถูปเจดีย์ครับผม
โอ
อยู่สมุทรปราการคุณบ่
้
อยู่สมุทรปราการครับผม
โอ
เอาให้ได้ช่วยกั้น
เพราะตอนนี้ผมผมผมอยู่กรุงเทพผมไปทำงานอยู่กรุงเทพครับผม
โอ้ครับผมครับผม
ค่ะค่ะค่ะ ว่าเป็นหยังกับมีแนวทางฝากคือเก่าหั่นแหละ
อืม
ครับมีแนวทางที่เก่าแล้วครับให้เอฟ
ถ้าได้ร่วม แมน
ซี ไอเอาไปตัดเลนเพราะว่าเทวดาเพิ่นสิบ่บอกตรงเพิ่นบอกอยู่ว่าผิด้ศีล
โอ ย
อืม
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าบอกตรงบ่ได้มันผิดศีล
อืม
อ่ะอันนี้เราบอกก่อน
ครับผมครับผม
ก่อนที่สุลาสิออกอยู่อันนี้
อืม
ผมเคยบอกอยู่ไอ้เพิ่นงวดนั้นเพิ่นก็บอกว่าเอาให้เป็นเอาให้เป็นผมก็เถียงเพิ่นอยู่เพิ่นให้น่ะ เพิ่นว่าไอ้
<laughs> เออ
ผมก็เถียงว่าเอาเอาเทวดาไอ้เลขงวดที่แล้ว ไอ้เทวดาก็ให้สามแปดห้าแล้วมันก็ออกห้าแปดสามงวดนี้ยังสิมาให้สามแปดหกผม
อ่ะ
ครับผม
ว่าอยู่
เอองวดงวดก่อนน่ะเพิ่นแตก
เออ
อ่า
สามตัวเพิ่นแมนแมนแมนอีหลี
ผมแม่นโอ้ยโตแดงแต่ว่าก็สิมีอีกเรื่อยๆดอกเพิ่นสิซอยอีกอยู่ประมาณจักสี่ห้างวดเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
โอ้สี่ห้างวดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
อืม
อืม
เทวดาเพิ่นเพิ่นสิมีอยู่ดอกเพราะผมสิ ภูมิเจ้าที่อยู่น่ะเพิ่นเพิ่นใจดีครับผมภูมิเจ้าที่อยู่น่ะ
เอา ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ครับ
อืม
เอาเอางวดวันที่สิบหกกันยาครับผมแนวทางเนาะ
อ่ะอ่ะเตรียมเตรียมปากกาได้พี่น้อง เอฟ ซีเด้อ <laughs> ค่ะอ่ะพร้อมแล้วค่ะ
เอฟ ซี พิจารณาแล้วครับเนาะ
ต่องวดนะคะเซียนบุรีรัมย์
ข้างบนครับผมข้างบน
อ่าเอาบนได้อพี่น้องจดไปน้ำกัน
บน
ข้างบนครับฟังเลยเอาเอาเด่นครับเด่น
ฟังไปน้ำกัน
อ่ะเด่น
เด่นบน
อ่า
เด่นบนมีเจ็ดครับผม
อ่าเจ็ดมาแล้ว
ค่ะเจ็ดค่ะ
ครับผม
เด่นเจ็ด
อ่าพูดพูดครับผม
ฮะ
จับคู่ชุด
จับคู่สุดอ๋อค่ะค่ะ
ครับผม เอ่อ เจ็ดสาม
ไม่อย่าบอกเส้นบุรีรัมย์เจ็ดสามเอา
<laughs>
มาอีกคือเก่า ครับผม
เจ็ดสามพี่น้อง
เจ็ดสามเลยพี่น้องน่าตั้งบ่ผิดค่ะ
อ่า
ครับ เจ็ดเจ็ดสามแล้วก็ เจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่ง
อืม
แล้ว เจ็ดสี่
แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ
เจ็ดสี่
ครับผม
อืม
อันนี้เอาไปเป็นแนวทางก่อนครับแต่ว่าว่าข้างบนนะพี่ ข้างบนนะเด่นเจ็ดครับผม
เด่นเจ็ดเลย
อ่าบนเด่นเจ็ดครับ
ครับสามตัวสามตัวล้อประกอบเลขเทวดานะครับผม
โอ้ครับผมครับผมบ่ไปนหยัง
ค่ะ อ่า
อ่าอันนี้ข้างล่างครับผมข้าง
เอา
อันนี้ล่าง
ล่าง ครับข้างล่างมี หนึ่งครับผมหนึ่งเด่นหนึ่งครับผม
ล่างเด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่งค่ะเด่นหนึ่ง
ครับผม อ่าามคู่ครับ
โอ้
หนึ่งเจ็ด
อืม
อืม เจ็บออก
หนึ่งหก
ครับผม
นี่หนึ่งหกกับตัวเก่าตัว
หนึ่งเก้า
ไม่แล้วหนึ่งเก้าห้อง
อืม
หนึ่งแปดครับผม
อ่า
อืม โอ้เด่นหนึ่งลางเด้อพี่น้องเด้องวดนี้
สอง
อืม
อ่าเน้นไปที่ เน้นไปที่ไอ้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าครับผม
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้า งวดที่
<laughs>
ครับผม
แล้วก็งวดที่แล้วก็ฟันเจ็ดมาตะกอนมูดังครับที่ งวดนี้ก็มาอีกแล้วนี่หนึ่งเจ็ดพี่น้องกับเมืองมาติดตามไอเส้นบุรีรัมย์มาบอกหนึ่งเจ็ดกับอะไรนะคะให้เจ็ดลง
เออ หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าอ๋อ
อืมโอ้ย
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าครับผมครับให้
อ่า
เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะงวดนี้
ครับผม
เพราะว่าไอ้
อืม
เขาเอาว่าเป็นเทวดาเพื่อนให้แล้วก็ว่าแต่เลขตัวเก่า
อืม
ตัวเก่า
บ่มักบ่มัก
โอ้แดงจึงครึง
เลขสายสีบ่ออกแต่ไอ้ตัวเก่าตำแหน่งของเก่ามันสิแม่นแนว
เออ
ครับผม
เออแต่ถ้าว่ามาสามแปดนี่ผมก็บ่เสียใจดอกมันออกแปดสามคือเก่า
เปลี่ยนจากบนเป็นล่าง
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
แต่ว่าแดง
เป็นเสียง
อัศจรรย์แดงจึ้งครึ่งเนาะเอารอดแล้วพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี นะ
โอ้ย
เออ
แต่ว่าเอาเลขสูตรไปก่อน
เพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนให้ตัวบักใหญ่แม่พี่มหาเฮง
ครับผม
เออแม่นเราก็ยืนยันที่เก่าเรา
เพิ่นเขียนให้เพิ่นว่า งวดที่แล้วก็ให้เด้อสามแปดห้านั่น
ครับ
เอาเป็นบ่เพิ่นว่างวดนี้ งวดนี้ไอ้สามแปดหกสิเอาเป็นอีกบ่เนาะเพิ่นยังว่าอยู่นี่
โอ้ย เนาะ
โอ้ โตแดงใจมาจนว่าผมขนลุก
<laughs> ครับผม
พี่มหาเฮง
ครับ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยเฮ็ดเจดีย์นะเพิ่นอนุโมทนานำนะ
แม่นแม่น
อืมโอ้ครับผม
อนุโมทนานำกัน
มีเทวดาสามองค์ครับผมที่ผมขึ้นไปเฝ้าเพิ่นน่ะ
อื
อืม
มเอาพี่น้อง
เทวดาสามองค์ผมไปนั่งเว้าเพิ่นบัดนี้ คนอยู่ข้างล่างกับห้องให้อยากขึ้นไปน้ำครับผมอยากขึ้นไปกราบเทวดา
อืม
โอ้
แต่ว่าขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ผมผู้เดียวเพราะผมไปกราบเพิ่น
ครับ
ผมก็ลืมคิดไปว่าเทวดาสามองค์ผมไปคุยกับเพิ่นอยู่เทิงสามองค์ครับผม
อืม
เทวดานะ เพิ่นก็ นี่ให้อยู่แล้วโอ้ยผมนี่เนาะว่าโอ้ยจะแม่นเนาะ
<laughs>
เอฟ ซี ก็ว่าตัวเก่าตัวเก่าบ่เอาดอกตัวเก่า
เออแมนแมนครับ เอาวันนี้เอาเป็นแม่นคือเก่าแล้วครับเด้อ
อ่า
อันนี้ครับเป็นแนวทางนะครับเด้อ
อ่าแนวทาง
เออ
เอฟ ซี พิจารณาครับผม
ครับผม
ค่ะค่ะอ่ารบกวนเซียนบุรีรัมย์เท่านี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ มีเองต่างๆนะครับสวัสดีครับผม
ครับผมเนาะ
อ่า <laughs> มาแล้วเซียนบุรีรัมย์เนาะเนาะอ่า
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้อง
แม่น
โอ้ยฝัน
เออเสียบแตกบนล่าง
ฝันเนี่ยมาฝันว่า
อ่า
เทวดาให้สามตัวแดงจึงคืง
สามแปดหก
อืม
มันก็ออก
อืม
แปดสามมาอีก
น่ะแปดสาม
ผู้ใดก็ว่ามันเป็นตัวเก่า
สามแปดรายการเลขอ่าโค้งจุดท้ายเพิ่นฟันมาสองสามห้า
อ่าเลข อ่าเลขเลขสูตรนี่แหละ
อ่า ก็เข้า เนาะพี่น้อง
เขา แมนสองสามห้า
แต่ว่างวดนี้
หายไปแล้ว
เด่นมาแล้ว
ค่ะ
เก็บคิงยังไม่ได้แล้วอยู่พี่น้อง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดมาเลย
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าล่าง
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว เก็บคิงมาให้แล้วอยู่
เออ
เด่นมาให้อีกแล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ
ล่าง
เอา
เนาะสำหรับบนเด่นเจ็ดที่กันได้พี่น้องได้มีเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เดี๋ยว อ่าเลขสามตัวล่อ
คือเก่า
คือเก่า
เดี๋ยวเราก็จะให้หน้าทางให้ก่อนเลยพี่น้อง เอฟ ซี
คัดสรรให้ตัวเด็ดให้ฝากพ่อแม่พี่น้อง
ไว้ตองหวัดผสมดังเลยเรามาหาเอง
อ่าบ่สนเลขดัง
แต่เซียนบุรีรัมย์เราสิหายตองหวัดตลอดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เอา
ฝากไว้เนาะ
เป็นหน้าทาง
รอเลขฝันเพิ่นพร้อม
ค่ะ
เอาพี่น้องอะไรจะเกิดขึ้นขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน
ค่ะ
สุขๆมันๆลำๆรวยๆเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาหาไว้ก็หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแอดมิน
แม่น หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะไหมเนาะ
มักนำแล้วตามคือเก่า
แม่น
เด้อ
โอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าใช่
ครับผมตามคือเก่า
ตามคือเก่า
อ่าขอให้มีโชคเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอ่ากดติดตามไว้
ค่ะ
เนาะสำหรับตัว อ่าความฝันเพิ่น
ความฝัน
แล้วก็เลขสุดสามตัวเพิ่น
ไปใส่ไลน์หมดอยู่เทวดาเพิ่นว่า
อ่าเอาตามนั้นครับผมสวัสดีคร
อันนี้ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมัเนาะค่ะเนาะ
บ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับผมเนาะสวัสดีครับผมทุกคนทุกคนครับ